มาฟังกันชัดๆนะครับว่าสำนวนนะครับที่ตำรวจนะครับส่งให้อัยการนะครับส่งให้อัยการแล้วทำไมอัยการถึงต้องให้ไปสอบเพิ่มถึง ยี่สิบ ประเด็น เพราะอะไรครับเพราะว่าบอกได้เลยว่าสำนวนที่ตำรวจนะครับส่งไปให้อัยการเนี่ยแล้วถ้าอัยการสั่งฟ้องแบบนั้นเลยสั่งฟ้องอย่างนั้นเลยนะครับผมสั่งฟ้องตามที่ตำรวจทำสำนวนมานะครับโอกาสที่ผู้ต้องหาจะหลุดเนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เราลองไปฟังนะครับอดีตนะครับผู้การท่านนี้นะครับวิเคราะห์เรื่องนี้นะครับว่าเพราะอะไรทำไมถึงถ้าเกิดว่าอัยการนะครับส่งฟ้องตามสำนวนตำรวจโดยไม่ให้มาสอบเพิ่ม ยี่สิบ ประเด็นเนี่ยแล้วส่งฟ้องเลยพอสำนวนตำรวจส่งสำนวนไปนะครับแล้วก็ส่งฟ้องเลยเนี่ยโอกาสที่ผู้ต้องหาหลุดถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นเพราะอะไรเราไปฟังกันดูครับ
แล้วมาถึงตอนนี้ถ้าถามเนี่ยว่าเรื่องประมาทเนี่ยนะฮะประมาทเนี่ยให้อธิบายนะประมาทอย่างไรปอประมาทอย่างไรโรเบิร์ตประมาทอย่างไรแล้วผมเชื่อว่าที่อัยการเนี่ยฮะส่งให้สอบเพิ่มเติมเนี่ยนะผมเชื่อว่าไม่มีหลักฐานความชัดเจนเรื่องความประมาทนะ ข้อเท็จจริงมันอาจจะเป็นอย่างอื่นมากกว่าประมาท
อืม
นะฮะแต่ก็ไปรีบแจ้งประมาทหรือเปล่าเราไม่ทราบแล้วไปถึงศาลในโอกาสที่ถ้ามีแค่นี้นะผมว่าศาลยกฟ้องใน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้
เรื่องประมาท
สมมุติว่าทุกอย่างที่พูดจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดเลยผู้การก็พูดตามที่ท่านทำงานจริงๆเนี่ยทำไมความเชื่อมั่นมันยังไม่เกิดขึ้นสักทีฮะ
อ๋อมันต้องยอมรับนะฮะมันเป็นทั้งเรื่องในอดีตนะฮะแล้วก็การกระทำซ้ำแม้ทั้งคดีนี้นะฮะ นะฮะการกระทำที่ไม่ได้มีการชี้แจงแล้วก็มันอะไรที่มันไม่เป็นไปตามขั้นตอนผมขอเรียนเลยว่าจริงๆเนี่ยคดีนี้จะต้องเริ่มจากสำนวนชันสูตรพลิกศพ นะฮะหาเหตุที่ตายให้ชัดเจนแล้วก็พฤติการที่ตายแล้วก็ไปหาผู้กระทำผิด แต่เชื่อไหมฮะตอนนี้แจ้งข้อหาก่อนจะเจอศพอีก ผมก็งงๆมากนะ มันมันไม่ถูกนะ
แจ้งข้อหาก่อนเจอศพคือตอนนั้นเกิดเหตุการณ์ตอนกลางคืน
ใช่ใช่ใช่เขา
แล้ววันพฤหัสบดี
อีกวันสองวันมั้ง
ตอนคืนวันศุกร์แจ้งข้อกล่าวหาบ่ายๆวันเสาร์พบศพ
ใช่
มันผิดปกติตรงไหนครับการแจ้งข้อกล่าวหาก่อนพบศพ
อ้าวก็แสดงคุณชัดแล้วใช่ไหมฮะว่าก็กระทำความผิด แล้วมาถึงตอนนี้ถ้าถามเนี่ยว่าเรื่องประมาทเนี่ยนะฮะ ผมไม่สนใจเรื่องของไปฆาตกรรมบนบกบนบกอะไรนะประมาทเนี่ยให้อธิบายนะประมาทอย่างไรปอประมาทอย่างไรโรเบิร์ตประมาทอย่างไร มาแถมแซนอีก
เขาบอกเป็นความลับในสำนวนครับเดี๋ยวคู่กรณีจะรู้และเอามาต่อสู้คดีได้
ความแล้ว มันไม่ต้องหรอกครับเพราะว่าแจ้งข้อหาเขาต้องบอกเขาอยู่แล้ว นะฮะอันนี้คือสิ่งที่ไม่ตอบ และผมเชื่อว่าที่อัยการเนี่ยฮะส่งให้สอบเพิ่มเติมเนี่ยนะผมเชื่อว่าไม่มีหลักฐานความชัดเจนเรื่องความประมาทนะ ข้อเท็จจริงมันอาจจะเป็นอย่างอื่นมากกว่าประมาท
อืม
นะฮะแต่ก็ไปรีบแจ้งประมาทหรือเปล่าเราไม่ทราบ นะฮะ ไม่ไม่ตอบต้องใครพยายามถามก็ไม่ตอบว่าประมาทอย่างไรอัยการก็ยังไม่ได้ชี้แจงว่าเขาประหยัดประมาทอย่างไรและอัยการจะบรรยายฟ้องเรื่องความประมาทประมาทคือการกระทำนะฮะ ปราศจากความระมัดระวังนะฮะตามวิสัยและพฤติการ
ครับ
นะเขากระทำอะไรทั้งสองคนเนี่ยแล้วมันประมาทสามคนได้ยังไง
แล้วมันประมาทร่วมสามคนได้ไหมฮะประมาทร่วม
มันมันไม่น่าจะได้
มีไหมครับ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกครับ ขับเรือก็คนเดียวใช่ไหม
เอออีกคนหนึ่งเป็นเจ้าของเรือ
หรือหรือจะหรือจะเจอเล่นกันตกไปก็คนเดียวใช่ไหมฮะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ก็บรรยายอธิบายหน่อยสิฮะ
คือไอ้ ไอ้การที่ไม่อธิบายว่าประมาทอย่างไรมันตีความได้สองอย่างคือความลับในสำนวนเดี๋ยว ผู้ต้องหาจะเอาไปต่อสู้คดีกับสองก็คือ ไม่สามารถบรรยายให้มันมีน้ำหนักได้
คงไม่มีมากกว่าฮะคงไม่มีผมจับเสียงดูเขาบอกว่าไม่มีใบอนุญาตขับเรือนั่นคือเป็นพฤติกรรมประมาทผมว่ามันไม่ใช่นะถ้ามีแค่นี้เนี่ย
ว่าประมาทอย่างไร ไม่ถึง
ไม่ถึงแน่นอนนะฮะการไม่มีใบอนุญาตขับเรือนะฮะ ไม่ไม่ได้เป็นพฤติกรรมประมาท
ครับ
นะฮะก็เป็นเรื่องของการผิดกฎหมายเรื่องไม่มีใบอนุญาตขับเรือเหมือนคนไม่มีใบอนุญาตขับขี่รถเนี่ยแล้วไปขับรถแต่เขาไม่ได้ประมาทก็ไปชนอีกคนหนึ่งประมาทคนนั้นก็ต้องเป็นคนประมาทก็ต้องเป็นฝ่ายผิด เพราะฉะนั้นผมยังไม่รู้ว่าอัยการจะบรรยายฟ้องยังไงเลย แล้วไปถึงศาลในโอกาสที่ถ้ามีแค่นี้นะผมว่าศาลยกฟ้องใน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้
เรื่องประมาทแล้วก็จะทำให้เรื่องนี้เสียหายไปทั้งหมดเลยก็คือความผิดอื่นเช่นอาจจะเป็นเรื่องประทุษร้ายหรืออะไรจะมีหรือไม่ก็ไม่ทราบ แล้วมันเริ่มคดีไม่ได้เลยนะฮะ มันจะสวิงกลับกลายเป็นว่าคุณแตงโมเนี่ยกระทำตัวเอง ในการไปปัสสาวะท้ายเรือตกน้ำเอง
ในความเห็นของคุณวิรุธแปลว่าอาจจะต้องตั้งข้อกล่าวหาที่มันหนักไว้ก่อนเหรอ
ไม่ใช่มันต้องตรงกับข้อเท็จมันจะต้องมีพยานฐาน
ผมเข้าใจถูกไหม
มันพยานฐานอะไรอะตอนตั้งเนี่ย ถ้าที่ผมได้ยินเขาบอกไม่มีใบอนุญาตขับเรือนะแจ้งไปละ ทั้งสองคน
อืม
มันใช่หรือไม่ใช่นะฮะประมาทเป็นเรื่องของพฤติกรรมนะฮะ กระทำย้ำนะฮะกระทำโดยปราศจากความระมัดระวัง
ครับ
นะเขากระทำอย่างไรล่ะ เขาไม่ได้ตอบเรา
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นก็
ตรงนี้มันอาจจะเป็นช่องโหว่
ก็ ก็มันไม่แปลกที่ชาวบ้านเขาจะด่าอยู่อย่างเงี้ย
อืมอืม
คุณก็พูดได้ดีเรื่องง่ายๆ ตอบหน่อย
นี่แหละครับที่อดีตนะครับตำรวจท่านนี้นะครับ อดีตผู้การท่านนี้ได้วิเคราะห์ไว้เอาไว้ว่าถ้าเกิดว่า อัยการนะครับก็คือตำรวจส่งสำนวนไปให้อัยการแล้วอัยการไม่ส่งกลับมาสอบเพิ่มเนี่ยไม่ส่งกลับมาสอบเพิ่มยี่สิบประเด็นเนี่ยส่งฟ้องแบบนั้นเลยโอกาสที่ผู้ต้องหาหลุด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรครับเพราะขบวนการสืบสวนสอบสวนมัน มีพิรุธตั้งแต่ต้นมันมีข้อแปลกตั้งแต่ต้นเห็นไหมฮะแต่ตอนนี้เหมือนกับที่เราบอกว่าอัยการเองนะครับก็ ไม่ได้ปล่อยให้ผ่านอัยการเองก็ตรวจสำนวนอย่างละเอียดทุกขั้นตอนจึงตีสำนวนกลับมาให้กับทางตำรวจสอบประเด็นเพิ่มอีกยี่สิบประเด็นซึ่งอย่างที่ผมเคยพูดเอาไว้ว่าอาจจะมีการแจ้งข้อหาอื่นหรือเปล่าหรือแจ้งข้อหาเพิ่มหรือเปล่าหรือมีการที่จะต้องทำอะไรใหม่หรือเปล่าเหตุผลเพราะว่าข้อหาที่แจ้งไปอ่ะเป็นเป็นข้อหาประมาทซึ่งแต่ละคนประมาทเนี่ยดูแล้วมันไม่น่าจะเข้าแล้วก็ หลักฐานไม่น่าจะหนักแน่นพอในเรื่องของความประมาทเพราะฉะนั้นโอกาสที่ขึ้นไปสู่ศาลเนี่ยโอกาสที่ผู้ต้องหาจะหลุด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่ ผู้การท่านเนี้ยพูดนะครับหรือไม่งั้นก็คือว่าพอ แจ้งไปปุ๊บนะครับแจ้งไปปุ๊บแจ้งข้อหาตามที่ตำรวจทำสำนวนมานะครับอัยการแจ้งข้อหานะครับผู้ต้องหาก็จะรับสารภาพทันทีเพื่ออะไรครับเพื่อ ส่วนสุดท้ายถ้าผู้ต้องหารับสารภาพก็ไม่สามารถที่จะไปรื้อฟื้นอย่างอื่นได้ไม่สามารถที่จะไปหาความเท็จจริงอะไรได้ไม่สามารถไปหาข้อมูลอะไรได้อีกเลยทุกอย่างหยุดแค่นั้นแล้วเมื่อรับสารภาพขึ้นไปสู่ชั้นศาลโอกาสที่จะหลุด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่งรอลงอาญาไงครับเนี่ยแหละครับถึงได้บอกว่าวันนี้เหมือนกับตำรวจทำสำนวนอะไรที่มัน มันแปลกๆอยู่นะครับมันแปลกๆอยู่เพื่อจะให้ ไม่มีการค้นหาข้อมูลของความเป็นจริงหรือเปล่า นะครับในการแจ้งข้อหาเนี่ยมันแจ้งข้อหาตั้งแต่ยังไม่ได้พบศพอย่างที่ผู้การท่านนี้บอกจริงๆแล้วต้องให้เจอศพก่อนแล้วถึงจะ ดูก่อนแล้วถึงจะแจ้งข้อหาแต่เนี่ยมาแจ้งข้อหาตั้งแต่ยังไม่พบศพด้วยซ้ำนะครับเราต้องมาดูติดตามคดีนี้กันต่อไปนะครับว่าคดีนี้จะเป็นไงข้อพิรุธในการทำงานฝ่ายสืบสวนสอบสวนน่ะมันมีตลอดนะครับเราต้องจับตามองนะครับแล้วก็จับตาคดีนี้อย่าให้คดีนี้เงียบเหมือนกับคดีที่ผ่านมาถ้าคดีนี้เงียบก็จะเหมือนคดีที่ผ่านมาผู้ต้องหาไม่ได้รับการลงโทษนะครับพวกเราต้องทุกคนต้องช่วยกันนะครับ